สวัสดีครับเจ้าพ่อก็สร้างเปีย ช่างฝ้าคนบ้านนกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้สิมาตัดเล็บเจ้าเก้ามินครับ คำว่าเล็บยาวมันมงคล มันมงคลแต่นกมันอยู่ยากนะครับ บางเทื่อมันก่อนั่นก่อนี่จนปีกมาขัดพี้ ขัดสีมันนี่ มันอยู่ยากครับไปยากครับ ก็ตัดมันออกซะ ก็มาเบิ่งกันครับ มงคลบ่มงคลก็บ่สนใจล่ะครับนกมัน นกมันไปยากอยู่ยากนะครับ มา อ่า อ่าไม่จับดีๆเนี่ยเป็นหยัง นี่ นี่นะครับ เนี่ย เล็บมันครับเห็นบ่ เล็บยาวแฮง เดี๋ยวเราสิตัดออกนะครับ มงคลก็ช่างมันครับผมบ่สนใจหรอก ตัดมันออก อืม นี่ครับ มาเบิ่งกันไกลๆ ห้ามตัดมันออกสองอันแล้ว เดี๋ยว อยู่ยาก มันก่อกงครับมันก่อกง อืม นี่ครับสั่นครับ พวกเล็บที่ตัดออกนะครับ เห็นไหม ตัดมันออกไปซะ ตัวนี้ยาวกว่าหมู่เลยครับเนี่ย ยาวกว่าหมู่เลยครับ เห็นบ่ ตัดมันออกครับมันอยู่ยาก ไป เข้าไปแล้วครับ มันอยู่ยากเลย ตัดมันออกซะ อืม อืม เล็บนี่เราก็สิเก็บไว้นะครับ เห็นบ่ มันก็สิอยู่ง่ายกว่าเก่า เจ้าเก้ามิลนะครับตัวนี้ อยู่ยากเล็บมันมักไป ขัดกับพื้น นะครับ เล็บไปขัดกับพื้นเป็นหยัง เพราะว่าเล็บยาวมันมงคลนะจ๊ะสร้างมันเถาะ นกเราสิตายก่อนนะ เออตัดให้มันแต่ส่วนเล็บเราเก็บไว้เอา ก็โอเคครับขอบคุณครับ